สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ฮะดีษโดยอาจารย์ยะฟัร รื่นพิทักษ์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญ ความโปรดปราน ความสรมรมัต จากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรด ประสบกับพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกๆท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการอัลฮะดีษ วันนี้จะพูดคุยนะครับกับพี่น้อง ใน กิจกรรมนะที่เราเรียกว่า ในปัจจุบันอาจจะไม่เห็นแล้วแต่ก็ต้องพูดให้พี่น้องได้รับรู้เพื่อเป็นวัคซีน เป็นข้อคิดข้อเตือนใจให้กับเราและโดยเฉพาะในสถานการณ์แบบนี้พี่น้อง ถ้าเราไม่คุยเรื่องนี้นี่นะ ผมเชื่อว่าจะต้องมีจุดคิดจุดขายหรือว่าใครก็แล้วแต่ต้องคิดเรื่องพวกนี้แน่ๆหรืออาจจะทำกันในทางลับหรือทางเปิดเผยก็แล้วแต่ เพราะว่า เรื่องความเชื่อเนี่ยโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ยากลำบากเนี่ยนะครับ มันมีทั้งถูกทั้งผิดมันจะวิ่งเข้ามาแบบอัตโนมัติแบบธรรมชาติของมันนะแบบด้วยกำหนดของอัลลอฮ์นี่แหละ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ ที่จะต้องเชื่อปฏิบัติ ทำให้ถูกต้องให้ครบถ้วนและก็เป็นไปตามแบบฉบับกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องผู้มีอีหม่านครับ ในช่วงเวลาที่เราเรียกว่าเดือนซอฟัร และช่วงท้ายของเดือนซอฟัร ในยุคอดีตเนี่ยนะครับ หรือ หลังจากที่ท่านนบีวะฟาตเนี่ย ก็จะมีหะดีษเมาดูอะนะเป็นหะดีษที่เราเรียกว่า หะดีษที่ไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ มาตรฐานคือไม่เรียกว่าหะดีษพี่น้องเป็นคำพูดลอยๆเป็นคำพูด เรียกว่าคำพูดของมนุษย์ไม่ใช่คำพูดของท่านนบี แต่ว่ามาอ้างว่าเป็นคำพูดของท่านนบีหรือเราเรียกว่าหะดีษเก๊ หะดีษที่ไม่ถือว่าเป็นหะดีษ เราไม่เรียกว่าหะดีษนะครับ เพราะว่าคำว่าหะดีษคือคำพูดของท่านนบีแต่นี่เป็นคำพูดที่เก๊เป็นคำพูดที่พกลม ใครก็แล้วแต่ ที่เอาคำพูดพวกนี้เนี่ยมาเผยแพร่ โดยที่รู้ว่าคำพูดดังกล่าวนั้นเก๊แล้วก็หลอกลวงนี่นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟัลยะตะบะวะมักอะดะฮูมินันนาร เตรียมที่นั่งของตัวเองไว้ในไฟนรกเลยวันอิยาซุบิลละห์ เพราะฉะนั้น ตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่อยากจะตักเตือน พวกเราทุกๆคน รวมทั้งตัวของผมด้วยนะครับว่า วันอิยาซุบิลละห์ขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์ให้ห่างไกลจากสถานการณ์ดังกล่าว ปรากฏว่าอะไรครับ ปรากฏว่ามี คนบางกลุ่ม บางพวก นะ บาง กลุ่มบางก้อนนะประมาณนั้น ที่ไม่ได้เข้าใจเรื่องราวของศาสนาแบบถ่องแท้ ไม่ได้ยึดมั่นตามมาตรฐานที่นักวิชาการนั้นได้สั่งได้สอนได้บอกได้กล่าว ทำอย่างไรครับ ช่วงท้ายของเดือนซอฟัร เขาเรียกว่าฟีเยามินอัรบิอาอัลอาคีเราะห์ ก็คือในช่วงวันพฤหัสของ โทษทีในช่วงวันพุธขอโทษนะครับอัรบิอาแปลว่าวันพุธ วันพุธสุดท้ายของเดือนซอฟัร กิจกรรมดังกล่าวนี่นะครับอยู่ระหว่างละหมาดมักริบ ละหมาดมักริบเรียบร้อยแล้วก็ถึงละหมาดอิชา ไบนาอิชาไอนี ระหว่างมักริบกับอิชา เขาจะทำอย่างไรระหว่างหลังอิชาก็แล้วแต่นะในมัสยิดเนี่ย เขาจะทำอะไรครับเขาเชื่อกันอย่างนี้ครับ มีคนกล่าวว่า จะมี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับในทุกๆปีเนี่ยจะให้บาลอเนี่ยนะครับหรือให้มุซีบะห์เนี่ย ลงมายังดังดุนยานี้เนี่ยในฟากฟ้าในดุนยานี้เนี่ย 320,000 บาลอด้วยกัน บาลียะมินันบาลียาต ก็คือ 320,000 ความชั่วร้ายด้วยกันบททดสอบด้วยกัน เพราะฉะนั้นเขามีกิจกรรมอะไรล่ะ เขาก็เลยบอกว่าในเมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยในช่วง วันพุธสุดท้ายของเดือนซอฟัตเนี่ย เขาจะทำอะไรครับเขาบอกว่าเป็นวันที่เยา มุลอัศอับ เป็นวันที่ยากลำบากที่สุดในเหล่าบรรดาวันทั้งหลายในรอบปีโอ้ นี่ไม่รู้ไปอ้างอิงมาจากอะไรนะหน้าก็ อ้างอิงจากหะดีษเมาดัวบ้างอะไรบ้าง จะเจตนาดีเจตนาไม่ดีให้คนได้ สนใจศาสนาให้คนได้อ่านกุรอานให้คนได้เข้าใกล้สู่เราให้คนได้กลัวกันบ้างเจตนาใดก็แล้วแต่แม้ว่าเจตนาดีกับศาสนา สมมุติว่าไม่มีใครสนใจมัสยิดเลย จนกว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นและให้คนเข้าสู่เราด้วยคำพูดเหล่านี้เนี่ยนี่ก็ถือว่าผิด ไม่ใช่ว่าถูกนะพี่น้องผิดเหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่าเราสามารถ คือเราพยายามที่จะเอาคนเข้าสู่เราด้วยวิธีการด้วยพยายามให้คนกลัวและพยายามขู่ให้คนแล้วก็พูดถึงบาลาต่างๆแล้วหลังจากนั้นเวลาเราพูดแล้วคนเข้าใจเดินเข้าสู่เรากันเต็มเลยด้วยคำพูดแบบนี้นี่ก็ผิดเหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่าถูกนะพี่น้องนะ ศาสนาเนี่ยไม่ว่าสถานการณ์ใดไม่ว่าจะบาลาเยอะขนาดไหนลำบากขนาดไหนยืนอยู่บนความถูกต้องเท่านั้นพี่น้อง จะเอาความผิดไปดึงคนมาเนี่ยจะไปหลอกลวงเข้ามาเนี่ยไม่ได้ แม้ว่าเจตนาดีก็ตามจะเป็นโจรกลับใจนี่ไม่ได้พี่น้อง โจรกลับใจคือปล้นคนรวยแล้วเอาไปให้คนจนก็ผิดอยู่ดี บอกไอ้นี่มันรวยมันอธรรมมันข่มเหงมันอย่างนั้นเป็นพ่อค้าที่คดโกงเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เป็น เขาเรียกว่า อะไรล่ะเป็นผู้ที่แบบ ขูดรีดอะไรประมาณนี้ ซอเลมคนนั้นซอเลมคนนี้เราไปเอามาแล้วเอามาให้คนจนจะได้สบาย ไม่ได้พี่น้อง ศาสนามีแต่ของต้องถูกเท่านั้นพี่น้อง จะไม่มีแบบลักษณะการกระทำแบบนี้ นี่ผมพูดให้พี่น้องได้เข้าใจอะนะ หลังจากนั้นแหละครับพี่น้องเขาบอกว่าเป็นวันที่ยากลำบากที่สุดในรอบปีก็คือวันอะไรอ่ะวันพุธสุดท้ายของเดือนซอฟัตเนี่ย ในรอบปีเนี่ยนะฟามันซอลลาใครก็แล้วแต่ที่ละหมาด ฟีซาลิกันโยมในวันดังกล่าวก็คือวันพุธสุดท้ายระหว่างมักริบกับอิชาหรือหลังอิชาไปแล้วนี่นะครับมินซอฟัตจากเดือนซอฟัตนี่นะ ฟายากูนุเขาบอกว่าอะไรครับละหมาดยังไงครับ มี4รอกอะตด้วยกัน อันนี้ผมไม่ได้บอกให้พี่น้องทำนะนี่หะดีษเมาดัวทำไม่ได้พี่น้อง มี4รอกอะตด้วยกัน รอกอะตที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าในทุกๆรอกอะตยะกรออูฟีกุลลิรอกอะตินฟาติฮะตินฟาติฮะตันกิตาบ แปลว่าอะไรครับในทุกๆรอกอะตก็จะอ่านฟาติฮะ มาชาอัลลอฮ์ จะอ่านฟาติฮะ อ่านอัลฮัมดุลิลลาห์นั่นแหละ มัรเราะห์หนึ่งครั้งด้วยกันก็คือ4รอกะอัตก็4ครั้ง วะซูเราะตุลเกาซัรและอ่านอินนาอะตัยนากัลเกาซัรนี่นะครับ ซับอะอัชรอมัรรอตินมัรรอตัน และอ่านซูเราะห์อัลเกาซัรอินนาอะตัยนากัลเกาซัรเนี่ยนะครับ17ครั้ง วัลอิคลาสอ่านกุลฮุวัลลอฮ์15ครั้ง แต่ละรอกะอะห์นี่นะ วัลมุอาวิซะตัยนีและอ่าน อะไรครับอันมุอาวิซะตัยนี่ก็คือ ซูเราะห์ที่เราเรียกว่ากุลอาอูซุบิร็อบบินฟะลักกุลอาอูซุบิร็อบบินนัสอีกหนึ่งครั้ง วะยะดะอูบะดัสสลามและ ขอดุอาหลังจากให้สลามบิฮาซัดดุอา ด้วยดุอาที่จะกล่าวต่อไป ฮาฟิซะฮุลลอฮุบิการอมิฮี หากว่าเขาทำแบบนี้นี่นะอัลลอฮ์จะปกปักรักษาเขาด้วยเกียรติของพระองค์มินจามีอินบาลียาต จากอะไรครับจาก ความชั่วร้ายทั้งหมดอัลลตีตันซาลูฟีซาลิกันเยามิ ที่อัลลอฮ์ให้ลงมาในคืนนั้นในวันนั้น วะลัมตะฮิมฮาวละฮูบาลียะตันฟีติลกัสซะนะติ วะฮาซาฮุวัดดุอา ก็เลยและก็บอกต่อไปว่าและในรอบปีทั้งหมดเนี่ย จะไม่มีอะไรครับจะไม่มีบาลาใดๆมาแตะเนื้อต้องตัวเขาเลยอัลลอฮฺอักบัร ดุอาดังกล่าวก็คือดุอาหลังจากให้สลามนั่นเอง มีดุอาเฉพาะของเขาด้วย หะดีษบทดังกล่าวเป็นหะดีษเมาดุอะครับพี่น้องเป็นหะดีษเก เป็นหะดีษที่ ไม่ใช่หะดีษพี่น้องเป็นคำพูดของมนุษย์และมนุษย์สามารถบัญญัติศาสนาได้ไหมอ่ะพี่น้อง มนุษย์ไม่สามารถบัญญัติศาสนาได้ มนุษย์คือผู้ปฏิบัติตามอะไรครับพี่น้องปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนบี การที่เราเอาหะดีษเกเหล่านี้มาปฏิบัติเท่ากับเราเป็นผู้บัญญัติศาสนา คนบัญญัติศาสนาทั้งที่ตัวเองรู้นี่พี่น้อง เขาคือใครเนี่ย เขาอ้างตัวเหรอครับว่าเขาเป็นนบีของอัลลอฮ์ไม่ใช่นะพี่น้องนะ เจตนาดีเจตนาร้ายไม่เกี่ยวกับเจตนา ไม่ได้คือไม่ได้ในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามิฉะนั้น ถ้าหากว่าเราบอกว่าเขาเจตนาดีเขาทำเพื่ออัลลอฮ์เขาทำเพื่อศาสนาเพื่อให้คนเข้าสู่เราเพื่อให้คนใกล้ชิดกับกุรอานเพื่อให้คนใกล้ชิดกับเรื่องศาสนาเพื่อให้คนใกล้ชิดกับอัลลอฮ์เพื่อให้คนผูกพันกับอัลลอฮ์เพื่อให้คนยากีนต่ออัลลอฮ์ ไม่มีเจตนาเหล่านี้ในอิสลาม ผู้บัญญัติศาสนาคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้น แม้กระทั่งเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมดคือผู้ปฏิบัติตาม ตาบีอินทั้งหมดคือผู้ปฏิบัติตาม เราทุกคนในดุนยานี้คือผู้ปฏิบัติตามปฏิบัติตามใครครับปฏิบัติตามท่านนบี ปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านนบี เพราะฉะนั้น นี่คือเรื่องที่ เป็นความงมงายพี่น้อง เป็นความเชื่อ ใครจะอ้างหะดีษใดก็แล้วแต่เดี๋ยวแน่นอนมาแน่ครับพี่น้อง ไม่ว่าใน Facebook ใน LINE ในอะไรก็แล้วแต่ พุธสุดท้ายของเดือนซอฟัตนี่พี่น้องเดี๋ยวเขาต้องส่งมาแน่ เป็นช่วงเวลาที่อัลลอฮ์จะให้มีบาลียามีบททดสอบมา300,000กว่าบททดสอบนี่ความชั่วร้ายทั้งหลายจะดาดเดียนจะมากมายต้องละหมาดนะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะนั่นแหละหะดีษดออีฟไม่ใช่หะดีษดออีฟครับพี่น้องหะดีษเมาดัว ผู้ศรัทธาไม่สามารถปฏิบัติได้และไม่เชื่อนะครับว่า บททดสอบนั้นจะมา ในวันดังกล่าวไม่มีดูอาเฉพาะไม่มีดูอาเจาะจงและไม่จำเป็นต้องทำใดๆทำเหมือนปกติของชีวิตของเรา ไม่มีเรื่องเฉพาะไม่มีเรื่องเจาะจงที่เรื่องที่ว่ามาทั้งหมดนี่นะครับพี่น้องหลังจาก ให้สลามเนี่ยเขาก็ขอดุอาอัลลอฮุมมะลาชะดีดุลกูวะ เอาความรวมเลยนะโอ้อัลลอฮ์พระผู้อภิบาลผู้ทรงมี เขาเรียกว่าพระองค์ทรง แข็งแรงอย่างที่สุดมีกำลังอย่างเข้มแข็งพระองค์ทรงตัดสินพระองค์ทรงมีเกียรติทั้งหมดเหนือมัคลูกที่อัลลอฮ์ได้สร้างมา ขอพระองค์ทรงเป็นที่พอเพียงขอพระองค์ได้ปกป้องให้ฉันนั้นพ้นจากความชั่วร้าย ดีทั้งหมดเลยนะขอดุอาเนี่ยนะ โอ้พระผู้อภิบาลผู้ทรงสวยงามผู้ทรงแบ่งแยกผู้ทรงให้เนียมัตผู้ทรงให้ความจำเริญมีเกียรติ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์อิรฮัมนีขอพระองค์นั้นได้ทรงเมตตาฉันด้วยเถิดบิรอห์มะติกะด้วยความเมตตาของพระองค์ยาอัรฮามัรรอฮิมีนโอ้พระผู้อภิบาลผู้ทรงเมตตาอย่างยิ่งในเหล่าบรรดาผู้ที่เมตตาทั้งหลาย และในบางดูอาก็ขอต่อไปนะครับว่า โอ้พระผู้อภิบาลโอ้อัลลอฮ์ด้วยอะไรครับ ด้วยความดีใจด้วยความปลื้มใจนะครับของท่านฮุเซนแล้วก็ท่านฮัสซันแล้วก็น้องของพี่น้องของเขา ลุงปู่ย่าปู่ของเขาก็คือท่านนบีพ่อของเขาก็คือท่านอาลีแม่ของเขาก็คือท่านหญิงฟาติมะห์ วะบานีฮิและลูกหลานของท่านฮัสซัน ขอให้ อาลุนเบตทั้งหลายนั้นได้ช่วยเหลือฉันได้ปกป้องฉันจากความชั่วร้ายในวันนี้ด้วยเถิดในสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้ประทานลงมา นี่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับว่า ดูอาบทนี้เนี่ย ต้องมีสองอย่างที่มีที่มาที่ไปก็คงจะมาจากพวกชีอะห์ อิหม่าม12หรือพวกชีอะห์ที่อาจจะไม่ใช่อิหม่าม12หรืออะไรก็แล้วแต่หรือเป็นพวกซูฟีตอริกัต เนี่ยพี่น้อง ถามว่า แบบเนี้ยได้ไหม ในศาสนาอิสลาม ก็พูดกับพี่น้องตรงไปตรงมานะหะดีษบทดังกล่าวเป็นหะดีษเก ไม่ใช่หะดีษพี่น้อง หะดีษเกนี่เราไม่เรียกว่าเป็นหะดีษนะก็คือสิ่งที่เป็นคำพูด ทั่วไป เป็นคำพูดที่จะส่งเสริมให้คนทำดีห้ามปรามให้คนเลิกทำความชั่ว โดยที่มีเจตนาดีเจตนาร้ายอะไรก็แล้วแต่ไม่ดูที่เจตนาพี่น้องดูที่อะไร ดูที่ความถูกต้องดูที่มาตรฐานที่ศาสนานั้นได้วางไว้ เพราะฉะนั้นการกระทำแบบนี้ก็บอกกับพี่น้องว่านี่ไม่ใช่หลักการอิสลาม ไม่ใช่หลักการความเชื่อที่ถูกต้อง พี่น้องกลุ่มใดท่านใดที่มีใครในหมู่บ้านทำเราไม่ร่วมกับกิจกรรมแบบนี้ เราไม่สนใจกิจกรรมแบบนี้ และเราไม่เชื่อ ว่าจะมีบาลา 300,000 กว่าบาลาจะลงมาในวันพุธสุดท้ายของเดือนซอฟัรแต่ประการใด เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่เป็นการบ่งบอกให้เรานั้นได้รู้นะครับว่า นักวิชาการบางคนบอกว่าดูอาบทนี้เนี่ยยิ่งในตอนท้ายเนี่ย เป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะ เป็น ดูอาที่เหมือนกับเป็นชิรกียะห์ด้วยซ้ำเป็นการตะวัสซุนที่ต้องห้าม ก็คือตะวัสซุนกับท่านฮะซันครอบครัวของท่านฮะซันน้องของท่านฮะซันคือท่านฮุเซน ท่านหญิงฟาติมะห์ ปู่ของเขา คือท่านนบีนะครับแล้วก็ท่านหญิงฟาติมะห์ท่านอาลีทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนี่คือตะวัสซุนมุฮัรรอมะห์ การตะวัสซุนที่เป็นที่ต้องห้ามพี่น้อง นะ แล้วก็บางครั้งแน่นอนนะครับการตะวัสซุนแบบนี้เนี่ยนะครับก็เป็นชิรกียะห์ด้วย จะนำพาไปสู่ชิริกต่ออัลลอฮ์ด้วย ตรงนี้เองนะครับก็อยากจะบอกกับพวกเราทุกๆคนนะครับว่า ให้เราได้ยึดมั่น ในหนทางที่ถูกต้องในหลักการของศาสนา ในเรื่องราวของอิสลามในเรื่องราวที่มาจากกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ เป็นความปลอดภัยอย่างที่สุดพี่น้อง ไม่มีความปลอดภัยใด ไม่มี สิ่งที่จะปกป้องใดนอกจาก สิ่งที่เรานั้น ได้มาจากซุนนะห์ของท่านนบีได้มาจากอัลลอฮ์และรอซูลและหะดีษของท่านนบีที่ผ่านมาตรฐานที่เหล่าบรรดาผู้รู้นักวิชาการนั้น ได้ตรวจสอบอย่างครบถ้วนและสมบูรณ์และบอกกับพี่น้องว่าหะดีษซอฮีฮะห์หะดีษฮะซันหะดีษซอฮีฮะห์คือหะดีษที่ได้มาตรฐานหะดีษฮะซันคือหะดีษที่ใช้ได้นี่นะครับได้อะไรครับ พอเพียงแล้วไม่จำเป็นจะต้องมาพึ่งพาอาศัย สิ่งที่เป็นหะดีษที่เราเรียกว่าหะดีษบางครั้งอาจจะดออีฟมากๆมีข้อตำหนิเยอะๆหรือ พวกหะดีษเกะพวก ของปลอมทั้งหลายพวกหลอกลวงทั้งหลายไม่จำเป็นใดๆเลย ฝากกับพี่น้องไว้ด้วยนะครับในรายการ อันหะดีษในวันนี้นะครับกับเรื่องราวที่จะเกี่ยวข้องกับ เดือนซอฟัรนะครับวันนี้ก็อยากจะฝากกับพี่น้องนะครับเป็นบทเรียนนะครับในรายการอันหะดีษก่อนนะครับ อะกูลุกอลีฮาซาฟะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิซาอิมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ยะฟัร รื่นพิทักษ์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม